ถ้าเกิดสมมติว่า พวกยืนยันว่าจะลุย เราก็จะดูไว้เต็มระบบที่นี่เลย ก็เอามัน เราจะมาใส่เต็มกันที่นี่เริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่ เจ็บก็เจ็บด้วยกันถ้าพวกยืนยันว่าพวกไหว สู้ไม่ได้กลัวสู้อ่ะ พวกว่าไงอ่ะ
มีสู้ไม่ได้เหรอวะพี่
จริงตามนั้นนะฮะ
พร้อมลุยอยู่แล้วฮะ
เฮียเคยถามเนี่ยครับว่าเวลาไปไหนก็ไปด้วยกัน แล้วเวลาลุยเฮียก็ถามตลอดว่าจะลุยหรือเปล่าคำตอบมันก็แบบเดิมตลอด จริงๆมันก็ไม่น่าถามแล้วนะ
จริงๆไม่ต้องเอาคำตอบก็รู้อยู่แล้วนะ
แต่ปัญหาคือกูกลัวว่าพวกมึงจะเหนื่อย
ถ้าโดนก็ต้องโดนด้วยกัน
ก็ถ้าเกิดว่ามันแค้นแทนลุงมันอ่ะพี่ก็ส่งมันไปอยู่กับลุงมันแค่นั้นอ่ะ
นั่นแหละที่กูอยากทำที่สุดเลย
อย่าบอกแบงค์เล่นดิ
เฮ้ยบินเอารถพี่มาทำไมอ่ะ
เฮ้ยพี่หลา
ว่าไงพี่เอ้ยพี่เราจะเติมกาชาดีไหมอ่ะ
มากันแล้วเหรอ
เติมกาชา
เริ่มมากันแล้วพี่ไล่ๆมากันครับ
เติมกาชาดีไหมครับพี่ว่า
คุยกันก่อนว่ะเพราะว่าปัญหาคือตอนนี้ไอตอนที่พี่มาที่เนี่ยพี่มีปัญหาตรงที่ว่า
ในน้ำอะครับลองหาดูครับ
ไอคนไอบ๊อบอ่ะมันเป็นหลานของลุงจดอ่ะแล้วไอ้เหี้ยมันบอกมันจะเอา
นี่ไอ้บ๊อบมันตามมากวนตีนพี่ถึงนี่เลยเหรอ
เออ
การกินนางนั้นมันเกินไปแล้วนะ
คนละบ๊อบไอสัตว์
อ๋อเหรอ
ใช่พี่น่าอยู่ในน้
มันบอกมันจะเอาคืนอ่ะที่ฆ่าลุงมันอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
พี่ก็ท้ามันตายตามลุงไปดิ
น่าสนว่ะ
แต่ตอนเนี้ยผมอยากได้อาวุธก่อนนะผมควรจะเติมไอ้กาชาดีไหมอ่ะ พี่ว่า
ถ้าจะเอาอาวุธพี่ว่าก็ต้องเติมแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราจะลุยอ่ะ
ถ้างั้นอ่ะพี่โอนมาให้ผมก่อน10,000
เป็นนะไอสัตว์
แล้วเดี๋ยวผมเติม1,000 ลูกโอเคปะ
ไอเป็นนะอันเนี้ยเป็นนะเป็นเลยอ่ะ ลุงสวัสดีครับ
ผมไปได้ใบเกียรติทำใบเกียรติมา3,000
ลุงแป๊บนึงนะไอ้บินเอาเดี๋ยวนี้ไปด้วยลุงพอดีเฉินมีกล่องอัปเกรดนะครับลุงเห็นเขาบอกว่าลุงบอกให้ไอ้เฉินเอาไปแลกถูกไหมฮะ
กล่องอะไรวะ
กล่องอัปเกรดอาวุธเอากล่องอัปเกรดอาวุธหรือเปล่าเฉินไม่แน่ใจที่ว่าเขาบอกว่าลุงบอกให้เฉินเอาไปแลกบัตรประกันมาถ้าเฉินจำไม่ผิด
ใช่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 
แล้วคือตอนนี้เฉินอยู่ในตัวมันต้องแลกยังไงครับลุงเห็นบอกว่าปล้นได้ด้วยนี่ฮะหรือว่าให้ลุงปล้นไปที่ตัวลุงก่อนไหม
2 ทุ่มถึง8ถึง4 ทุ่มอ่ะ
เก็บไว้ที่ลุงก่อนดีไหมครับไม่งั้นมันเก็บตู้ไม่ได้ด้วยครับ
เก็บไว้ที่มึงก่อนเลยมันไม่ปล้นหรอก
อ๋อโอเคครับแต่ให้เขาบอกปล้นได้ไม่ใช่เหรอครับลุง
โดนอุ้มมันน่าจะหายหรือเปล่าครับกล่อง
เออว่ะ
ลุงจะเก็บยังไงดีครับลุงตู้ก็เก็บไม่ได้
เก็บที่กูก่อน
ไอ้ผมฝากไว้ที่พวกบิลลี่พวกไอ้หลง
เออฝากพวกบิลลี่ก็ได้ไอ้บิลลี่ดีกว่าไอ้หลงมันฝากไม่ได้แล้ว
ผมเล่น
หลงไม่มีอาวุธ
ไว้แล้ว
1040ครับ
ไม่เก็บใส่ตู้เลยไหมให้ผมไม่เก็บใส่ตู้ไหม
กินไม่ได้กินไม่ได้ต้องปล้นจากตัว
เฮ้ยเขาบอกว่าแลกได้เลยเขาบอกว่าแลกได้เลย
ได้เลยเหรอครับงั้นแลกได้ที่ไหนครับลุง
บอกพระเจ้าลงหัว
กล่องซ่อมใกล้หมดแล้วนะ
ต้องติดต่อยังไงดีครับลุง
เหลือสี่กล่องสวัสดี
เนี่ยโพสเลยโพสเลยเนี่ย
สวัสดีครับ
โพสว่าให้พระเจ้าลงหัวเลขอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อโชคครับ
เฮ้ยผมได้อยู่สุสุรันด้วยอะลุงลุงอยู่อะไร
ได้ยินหรือเปล่าได้ยินหรือเปล่า
ถ้ามึงอยู่โอยะกูไม่คุยกับมึง
กอด
แต่ผมอยู่สุสุรันแค่นั้นอะลุง
ก่อนครับ
สุสุรานะของจริงบอกก่อน
ผมอยู่สุสุรันแค่นั้นอะ
เป็นไงบ้าง
นั่นนะครับ
พี่ออกไม่ได้ครับ มันไม่ได้ล็อกนะ
ได้เหรอเออ
ออกตรงนี้ก็ได้ครับนี่ทางนี้
กูเด็กโรงเรียนวัดวะ
โคตรเดือดเลยเห็น
กูคนเดียววะ
หน้าตู้
โคตรมัน
เออคือขนาดเข้าไปในตู้ยังหวดกันอีกอ่ะที่เห็นอ่ะ
ใช่
ลุงผมมาแล้วครับ
เออ
โอ้ยหายแล้วครับลุง
เกิน
ตอนแรกคิดว่าพัง
เออมาแบบคิดอุ
โอ้ยร้อยเต็มร้อยครับเมื่อเช้าเมื่อกี้
ทีวีโนโตเลยอ่ะ
มาชมก่อน
พี่โจ้เลยพี่
เฮียสวัสดีครับเชี่ยหน้าคุณเหมือนเฮียเฉินเลยว่ะ
เมื่อกี้ผมไป
ต้องใส่ชุดนี้แหละแต่ตอนแรกโดนกระทืบปฏิบัติเนี่ย
ผมไปที่ตอนเนี่ยพี่ผมไปที่กลาดมา แล้วผมก็แบบ
เอาไป
วิ่งหาใช่ปะวิ่งหาวิ่งหาแบบที่แรกไอ้นั่นนะที่แรกสมุดใช่ไหม
อ่ะ อ่าฮะ
แล้วผมก็เดินผ่านไปถามคนนั้นคนนี้แล้วไปเจอผมไปเจอคนกิฟของใส่กันแล้วผมก็เลยแซวซึ่งนั้นหนึ่งเขาอยู่สองคนแล้วควักอาวุธใส่พวกผมอะลุมผมต่อยเขาได้ปะอย่างเงี้ย
ใช่เหรอเอาดี
จริงๆจริงๆถามสมิธดิลุง
ใช่ผมเห็นมันควักอ่ะ
ๆไม่แล้วมึงมีเรื่องอะไรปะเนี่ย
ไม่
ไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
ผมเดินหนี
อ๋อ
ตอนแรกจะลุมต่อยแล้วตอนแรกผมอยู่10 กว่าคนอ่ะกะเอาแล้วตอนแรกอ่ะ
ก็หลังเรื่องตัวกูยังไม่เคลียร์มึงจะเพิ่มเรื่องอีกเหรอ ดักเลยทีนี้ไปกันยาวเลยนะ
ไม่แต่ผมเดินหนีครับผมรู้อยู่รู้จุดอยู่
โอเคโอเคกูก็เป็นกูนะกูจะมึงน่าจะเอาไปเลยนะไอ้สัตว์
ผมแค่ถามดีๆอยู่ดีเขาควักใส่เฉยเลยอ่ะเกือบแล้ว
จริงดิใครวะใครอ่ะ
เท่าๆหน่อยครับลุงแบบแก่ๆหน่อยอ่ะ
เท่าๆผิวคล้ำๆปะ
ค้ำๆใช่ครับค้ำอ่ะ
อ๋อกูรู้ละ
ใช่ครับลุง
ไอ้ลุงบุญส่งแท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่
อ๋อผมก็แซวเขานิดหน่อยเห็นเขากิฟของเอ้ยส่งยาหรือเปล่าอะไรเงี้ยควักใส่เลยกะว่าคุยกันเนี่ยเอาเปล่า
มาคว้ากันมาคว้าอะไรใส่มึงคว้าอะไรใส่
จำไม่ได้เหมือนกันก็ถามไอ้เผือกไอ้เผือกจำได้ตอนแรกอยู่10 กว่าคนอะผมกะใส่แล้วเมื่อกี้
น่าจะเอาแม่งเลยเฮียลุงบุญส่งอ่ะ
ที่ห่อศพหมดแล้วนะครับต้องไปถือ
เออเดี๋ยวไปซื้อ
ไอ้จุ๊บส่งไหนมาวะ
ไปเรเบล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 กันเฉินไปเรเบล
ไปซื้อป่ะ
ว่าแต่มีรถไหมครับลุง
ไอ้พี่บี
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเวอร์
แล้วพี่เฉินใส่ชุดนั้นไม่โดนส้นตีนไปด้วยเหรอนะ
โดนดิเขามีเรื่องเพราะเขานี่แหละมั้งรู้สึก
เอาใช่เหรอ
775299
อะไรกูถอยเฮ้ยเหี้ยตกน้ำไอ้สัส
ไอ้เรื่องนี้มันเปิดกาชาทั้งวันเลยนะ
ไอ้บิลลี่เดี๋ยวเพิ่งไปนะ
ครับลุง
มาหาลุงแม็กครับ
แม็กมีคน
ลุงมีคนมาหาครับ
บิลลี่
ครับ
ออกมาหน้าบ้านเลย
เนี่ยผมอยู่หน้าบ้านนะลุง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาว่าไงว่าไง
คือ คำถามที่ลุงเคยถามผมอะครับ ที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมออกแท็กซี่แล้วผมจะมาตอบลุงทีอะครับ
เออ1248พี่
ผมตัดสินใจแล้วครับว่าผม
พี่
อยากมาอยู่
น้องน้องมี
กับลุงครับ
32,000
อ่าฮะเดี๋ยวผมขอคิดอีกทีนึงแล้วกันตอนนั้นผมคุยไปแล้วอ่ะลุง
พี่
ได้ครับลุง
ลุงไม่ให้คำตอบผมตอนนั้นอ่ะ ตอน
วันนั้น
ก็จะเต็ม
ได้ครับลุง
โอเคก็ตามนั้นแต่รอผมคิดก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
ผม
ได้ครับ
ที่ว่าคนนี้เหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับลุงครับผมมาได้ยินแล้วผมก็นึกออกพอดีเลยครับ คือ ผมเลยผมตอนผมก็คิดมาแล้วครับลุง
เอ้ยเชิญในรถนี่
คิดว่าผมว่าจะขอครับผมว่าจะขอตังค์ลุงหน่อยครับผมมีตังค์เลยครับ
ขอทุกคน
เมื่อกี้ผมตอนแรกมี30,000ครับผมเอาไปซื้อใบเกตเลยครับเมื่อกี้
มึงจะไปทำอะไรมึงจะไปทำอะไร
เอาไปซื้อใบเกตครับลุง
เฮียเหรอ
เลข
ผมเลข1040ครับลุง
มึงจ่ายตังค์ลุงแล้วเหรอ
ไม่ได้ถ่ายขอเพื่อนใช้คำว่าขอดีกว่า 10
เอาเหรอ
ลุงสวัสดีครับ ทุกคนสวัสดีครับ
ลุงขอตังค์หน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยลุงให้100,000เลยเหรอ ขอบคุณครับ
ลุง
เนี่ยสวัสดีครับ
น้อยหน้า
มึงเอาไปแบบไก่เกียร์
คนนี้หน้า
น้อยหน้า
ได้ครับลุงไม่มีปัญหาเลย
ไอ้เฮียนี่ไม่แบ่งไอ้ควายเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยลุง
ต่อยลุงพี่ต่อยลุงพี่
เฮียไม่แบ่งชัวร์ไอ้เฮียบิลลี่
ครับ
เอาตังค์มาดิ
อันนี้ยกมาทางแก๊งเลยหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้บิลลี่เอาตังค์มา
เดี๋ยวคุยก่อน
เดี๋ยวคุย
กันเดี๋ยวว่าเคลียร์ก่อน
มา
ใครวะเนี่ยอย่าพูดนะ
นี่เลยครับนันวัว
สวยเลยสวยเลยมากันแล้วสวยเลย
พี่เฉินสวัสดีครับ
พี่เฉินสวัสดีครับ
คนเยอะจัด
ลองแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ดูพี่เฉินเสื้อ
เซิร์ชกันเหรอกูเซิร์ชคิดถึงนะครับ
เฮ้ยโทนี่มานี่ดิ
ฮะ ฮะ
เต้โรงเรียนอะไรอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อะไรนะพี่
เต้โรงเรียนอะไรอ่ะ
สุรันน่ะดิ
ทำไมผมไม่เห็นตัวลุง
เฮ้ย
ในบ้าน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 
กูโฮเซนกับพี่แรปสองคนปะ
ผมโอยะว่ะ
เอ้ย
เฮ้ยอย่าพูดนะลุงไม่ชอบเด็กโอยะ
กูอะไรวะกูโฮเซนเว้ย
เฮ้ยใครโฮเซนอ่ะพี่
กู
เอ้ยขอ
ของพี่หลงก็โฮเซน
สวย
พี่เฉินก็โฮเซน
สวย
ผมก่อนอยู่ก่อน คนที่เป็นผู้หญิงเราไปรอหน้าสนามกอล์ฟเลยครับ เดี๋ยวพวกเราออกไปคุยที่นู่นทุกคนเลยครับ
เป็นผู้หญิงมารอกับผมก็ได้ครับ
ฉลาดนะมึง
มีเข้าทาง
โทษทีครับลุงโทษทีครับ
เข้าทาง
ตายนะ
โทษทีครับลุง
ไอ้เหี้ยทัน
ดูไว้อะดูไว้ไปดูข้างนอกเลย
เลยไปเลย
พี่บิลลี่
พี่บิลลี่ ฮัลโหล
อ้าวไปเบลพี่ไอ้โจ๊กขึ้นรถ
ใครอ่ะต่อ ต่อ
เฮ้ยกูมาแล้ว
ผมมานะ
อ้าวมีคนเดิน
ไอ้พี่ลงเลยทางเนี้ยไอ้พี่ลงเลยทางเนี้ย
โอเคผมเดินก็ได้ครับผมเดินก็ได้ครับถ้างั้น เดี๋ยวผมให้เขาไปส่ง
เออ
อย่างเงี้ยโง่
พวกเราลงมา
แต่ผมพอรู้ว่า
วงไปปกติหน่อยนะ
ยังไงผมพอรู้ละ
อ่าฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกันเรื่องไอ้นี่ก่อนที่
จุดไหนที่คนเยอะมันจะค้างพี่เหมือน crash คล้ายๆ crash แต่มันไม่ crash
คือพี่ได้บอกก่อนว่าตอนแรกอ่ะพี่กะว่าจะคุยกับพวกมึงหลังเฟสว่าพอดีพี่มีปัญหาอยู่ที่นี่แล้วคือ มันเป็นเรื่องที่ว่าพี่มีปัญหากับไอ้คนชื่อบ๊อบไอ้เฮียบ๊อบมันเป็นแก๊งใหญ่ที่นี่ ไอคนที่เคยอยู่อีกประเทศหนึ่งด้วยกันมาน่าจำได้ไอ้ลุงจดอะ ลุงจดที่แก่ๆอะ
แก่ๆจำได้
ที่เคยเป็นญาติกับแบมแบมมั้งถ้าจำไม่ผิดไอ้ที่น้องมันเคยเป็นญาติแบมแบมหรือสักอย่างอะจำไม่ได้ ไอ้ที่มันโกงต้องตีหน่อยอะ
ใคร เฮ้ยใครอยู่เมืองเก่าก็รู้ไอ้บ๊อบมันมาตอนนี้ไง
ใช่ใช่มันมาตอนหลังแต่ว่าตอนนั้นมันยังเป็น ตอนที่เราทำดูไว้อยู่
มันยังเด็กเดินอยู่เลย
มันยังเป็นเด็กเดินอยู่เลยฉะนั้นพี่ว่าไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่แต่ว่า ถ้ากูบอกว่ากูจะคุยเรื่อง <coughs> กับพวกมึงเรื่องนี้หลังเฟสเพราะว่า ตอนแรกอะกูคิดอยู่ว่า ถ้าเกิดไม่เหนือบากกว่าแรงก็จะให้พวกมึงมาช่วยกู ลุยกันที่นี่ จะมา เอาสูตรขาวที่นี่สักหน่อย ไม่รู้ว่าพวกมึงจะไหวหรือเปล่าเพราะว่าหลังจากเฟสจบกลัวจะเหนื่อยกันหรือว่าอะไรกันก็เลยยังไม่ได้เคลียร์กันก็เลยกะว่าพวกมากันแล้วแหละก็เลยไหนมีโอกาสแล้วก็คุยไปเลยทีเดียวแล้วกัน ถ้าเกิดสมมติว่า พวกยืนยันว่าจะลุย เราก็จะดูไว้เต็มระบบที่นี่เลย ก็เอามัน แต่ว่าในตอนนี้ถ้าจะลุยตอนเนี้ย ว่ายังไงเราก็ไม่พร้อมฉะนั้นตอนนี้มันมีโควต้าให้สำหรับคนมาใหม่แต่ซื้อกาชาปองได้แต่กูว่าถ้าทำอาวุธต้องซื้อกาชาปอง โอเคปะถ้าสมมติว่าจะลุยพวกมึงยืนยันว่าจะลุยก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าพวกมึงคิดเห็นกันแบบไหนพวกมึงตกลงกันหรือเปล่าโอเคไหมไหวหรือเปล่า ส่วนถ้าสมมติต้องมาที่นี่ตรงนู้นก็ทิ้งไปเลยไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยต้องตรงนู้นต้องส่งอะไรหรือเปล่า เราจะมาใส่เต็มกันที่นี่เริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่ เจ็บก็เจ็บด้วยกันถ้าพวกมึงยืนยันว่าพวกมึงไหว แต่ถ้ามึงไม่ไหวก็ไม่เป็นไรเพราะไงพี่ก็จะลุยต่อ ปัญหาคือมันปากดีกับพวกพี่ไปแล้วอ่ะ มันปากดีกับกูหน้าโรงพยาบาลแล้วมันก็ด่าลุงต่อหน้ากูด้วยซึ่งกูจะเอามันคืนอ่ะ สู้ไม่ได้กลัวสู้อ่ะ มึงว่าไงอ่ะ
มีสู้ไม่ได้เหรอวะพี่
จริงตามนั้นนะฮะ
พร้อมลุยอยู่แล้วฮะ
มันต้องถามเฮียก่อนว่า
หมัดผมมาคมกว่าเพชรอีกบอกให้
มันต้องถาม
จริงๆปากนี้สัตว์
เฮียเคยถามเนี่ยครับว่าเวลาไปไหนก็ไปด้วยกัน แล้วเวลาลุยเฮียก็ถามตลอดว่าจะลุยหรือเปล่าคำตอบมันก็แบบเดิมตลอด จริงๆมันก็ไม่น่าถามแล้วนะ
จริงๆไม่ต้องเอาคำตอบก็รู้อยู่แล้วนะ
พี่กลัวใครวะพี่กลัวใคร ไม่มี
กูไม่ได้กลัวใครและกูก็ไม่ได้กลัวมันด้วยแต่ปัญหาคือกูกลัวว่าพวกมึงจะเหนื่อย
ถ้าโดนก็ต้องโดนด้วยกัน
ก็ถ้าเกิดว่ามันแค้นแทนลุงมันอ่ะพี่ก็ส่งมันไปอยู่กับลุงมันแค่นั้นอ่ะ
นั่นแหละที่กูอยากทำที่สุดเลย
ก็ได้มาดิ
ใช่ถ้าสมมติโดนก็โดนด้วยกันแต่ถ้ากระทืบมันอยากกระทืบคนเดียวดิแบ่งให้กระทืบ
มีคำถามหนึ่ง
ว่าไง
พี่สมชายอยู่ไหนอ่ะ
ทำหน้าทำของ
ถูก
เอาหาถูกคนเลยนะมึง
ไอ้เหี้ยเลือกถูกนะอย่าบอกนะเกิดถูกอ่ะ
ถ้างั้นก็ฝากพวกมึงกระจายข่าวให้ดูไว้ทุกคนเลยแล้วกันเอาไปไม่ได้เราก็เริ่มมาสตาร์ทที่นี่เลยแล้วก็เริ่มทำเริ่มอะไรเลยแล้วหลังจากเคลียร์ phase เราจะเต็มตัวที่นี่ แล้วก็ พี่ตามดำแล้วก็ตามพี่หนานมาด้วย
เฮ้ย
เราเต็มระบบกัน
เฮ้ยใครวะ
ใครอ่ะ
พี่ดำมารู้จัก
ว่าแต่ใคร
พี่พูดถึงใครอะดำไหน
ว่าแต่ใคร
ยังไม่ตาย
พอได้
ไหมเนี่ย
ดำเอาพอได้นะพี่แต่คนอ่ะ
ออกเมื่อไหร่ต้องการขอให้บอก เดี๋ยวพี่ไปมา
แล้วทุกคนก็อาจจะต้อง เสียเกียรติมาซื้อกาชาไว้หน่อยนะเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก
เราอาจจะต้องเจ็บเรื่องกาชานิดหน่อยแต่พี่มีดูไว้แล้วล่ะว่าเดี๋ยวพี่ลองดูว่าที่พี่ให้เรืองเปิดอ่ะมันได้ประมาณเท่าไหร่ถ้าไม่พอเดี๋ยวพี่ลองเดี๋ยวพี่ควักซื้อเพิ่มแล้วเดี๋ยวลองดูกันว่าช่วยเจียดให้แต่ละคนมันพอไหวไหม
เท่าที่ไหวเท่าที่ไหว
เอาเท่าที่ไหวเอาเท่าที่ไหวเอาเป็นว่าพวกมึงไม่ต้องซื้อหนักเท่าแบบหนักมากอะถ้าสมมติว่ามันไม่ไหวจริงเดี๋ยวเราช่วยกันถล่มฟาร์มเหมือนเดิมพี่ว่าเราช่วยกันแป๊บเดียว บางหน่อยเว้ยอย่างมากถ้ามันจะตีมันคงตีที่ฟาร์มแต่กูว่าเราสู้ได้ ส่วนเรื่องอาวุธ ไม่ต้องทำปากฉลามเลยนะ ทำไม้อย่างเดียวเราจะได้ไม้สู้มัน
ไม้เราอัพห้าทุกคน
ไม้อัพห้าทุกคนใช่เราจะได้ไม้สู้
ก็สอนมันว่าไม้อีสปอร์ตเป็นไงแค่นั้นแหละ
ใช่แต่สู้พี่ว่าต้องวัด step แล้วช็อตเนี้ยวัดปริมาณของกับวัดทรัพยากรไม่ได้ต้องใช้ step สู้แล้ว ถ้าจะลุยก็ลุยด้วยกันเพื่อนตามนั้น ตอนนี้สิ่งแรกที่ควรทำเลยคือพวกมึงอย่าเพิ่งรีบไปเปิดตัวกับมันใครที่ยังไม่เปิดตัวกับมันหลบไปก่อนรีบไปเปิดกาชาให้เสร็จเพราะมึงจะเปิดในฐานะ AFK ได้ถ้ามึงยังไม่มีเรื่องแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เราออกตัวในฐานะดูไว้พวกมึงทุกคนจะคือจะห้ามยืน AFK แล้วเปิดกาชา เพราะตอนนี้พี่มาในฐานะจารังคารตอนแรกอะเพราะว่าพี่มาคนเดียว แล้วกะว่าเดี๋ยวค่อยค่อยคุยกับพวกมึงหลังเฟส
แต่วันเนี้ย
สั้นเราไปทำงานดีกว่า
แต่วันเนี้ยวันพฤหัสผมบอกให้เดี๋ยวโชว์เลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พี่หลงกระเป๋าอะไรครับพี่
แต่พี่เฉินพรุ่งนี้ยังไงก็ต้องเข้ามากันนะเว้ยเพราะว่ามันมีไอ้เรื่องโรงเรียนมันได้ไปเกรดเยอะ
ได้ครับเดี๋ยวเข้ามาช่วยกันเอาใบเกต
ไม่แต่คนอยู่ต่างคนต่างอยู่แต่แยกย้ายแต่โรงเรียน
ใครอยู่โอยะกูไม่คุยแค่นั้นอะ
ลุง
โอ้ยผมก็อยู่ลุง
ผมก็อยู่นะลุง
ผมอยู่โฮเซนผมอยู่โฮเซน
สุสุรันครับ
ผมสุรันครับ
อยู่โรงเรียนอะไรวะเนี่ย
โอยะฮะ
ไม่แต่ละโรงเรียนอ่ะเดี๋ยวว่าไงทีแต่อย่าลืมว่า
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เยี่ยบวก6บวก7บวก8
มาแล้วว่ะ
โอ้โห
ไอ้ปูบวก6บวก7
ไม้ยังไม่มีเลย
ทำไมมันบวกแล้วได้อะไรอ่ะ
ผมแนะนำบวก6ไมเบสครับ
damage มันหนักขึ้น
อย่างที่ทุกคนต้องรู้ก่อนที่ผมมาทุกคนอ่ะต้องไปทำหาใบเกตครับ ใบเกตมันรับได้วันละ50
ไปอย่างงี้เดี๋ยวพี่อธิบายให้
ตามเงินอ่ะใช่
คือจะบอกงี้ก่อนว่าใบเกตที่นี่มันสำคัญเพราะว่าใบเกตใช้เป็นทางผ่านในการทำอาวุธฉะนั้นมันต้องใช้หลักแสน up หลักแสนคืออย่างน้อยต้องมีบี
ไอ้เหี้ยพวกไหนวะเนี่ย
ญาติมาญาติมาญาติมาเรื่องมาชุบก่อนพี่
ไม่เกี่ยวกับเรา
มึงแยกย้าย
ไม่เกี่ยวตัว
มึงแยกย้าย
เลย
สัตว์เอ้ยประเด็นกูเกาะด้วยไอ้เหี้ย
ยกมือก่อนเลยไม่รู้กูไม่เกี่ยวไม่รู้ครับผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวยกมือครับ
มาไหมอ่ะ
น่าจะมาคุยธุระนะครับ
ไม่นะวันนี้ฝั่งนู้นจองนะ
มึงทนเห็นกูโดนไปก่อนแล้วกันนะแค่นั้นน่ะเรามาเต็มแล้วเอาไปเอาคืนหน่อยเว้ย
นนัวไหวนนัวนนัวของพี่นนัวสู้ๆครับนนัว
เราพร้อมกันพี่เฉินสู้สู้พี่เฉินสู้สู้
คิดถึงหน้ากอย่าไว้ช่างกอย่า
พี่เฉินสู้สู้ครับพี่เฉินสู้สู้ครับอย่างนี้ปะไม่พวกกองเชียร์เลยใครพอจะสอนแบบ pattern ฟาร์มได้ปะ
อยากรู้ pattern ฟาร์ม
ไม่รู้พี่แต่มัน
พี่แล้วที่เขาบอกว่าพิเศษกาชานี่คือยังไงวะเติม10,000ได้กี่ลูกอะมีใครรู้ป่ะเรื่องกาชา
แต่กูอะทนเห็นพี่กูโดนไม่ได้หรอเว้ย
นี่พี่จะไม่รู้หรอผมก็ใส่ไอ้ดิ
พี่บิลลี่กระเป๋าอะไรพี่
1040
เอลี่จะไปใส่เขาเหรอ
เดี๋ยวก่อนแล้วเขามาแค่นี้เหรอ
มันคืออะไรอ่ะ
ยา
อะไรวะ
ไม่รู้
ยาม้าเหรอ
เฮ้ยมานี่มานี่ยังมาบูด้วยไอ้หลงอยู่
เฮ้ยมาแล้วคุยกันต่อคุยกันอีกรอบเรื่องใบเกตอะอย่างที่บอกว่ามันจำเป็นเพราะว่าใบเกตอะมันเราต้องใช้ไอ้สกอร์อะจนไปถึงเราต้อง up ให้มันถึง100,000 ถ้าไม่ถึง 100,000
พี่ 60,000 60,000 60,000
โอเครู้เรื่อง
ไม่เห็นบอกว่ามันต้อง100,000นะเกียร์ไม่งั้นเราจะทำอ๋อมันจะทำอาวุธ tier 2ไม่ได้
ไม่ผมใช้เนี่ย60,000เนี่ยอาวุธเนี่ยไม้พูบวก5เนี่ย
โอเคถ้างั้นก็อาจจะต้องใช้แค่60,000เพราะถ้ามันไม่ใช่พวกปลาฉลามอ่ะมันไม่จำเป็น
ไม้60,000แล้วก็ใบฉลาม100,000เกาะ150,000
แล้วเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเป็นไปได้ของออกมาพี่จะทำเป็นปืนขึ้นมาต้องเอาไปยิงสกัดมันเพราะว่าถ้าเราจะสู้ได้ต้องมีปืนสักกระบอกสองกระบอกอะไม่งั้นไม่ไหว
ต้องมีรถด้วยต้องมีรถด้วยต้องมีแท็ก
ได้ครับเราต้องโอเคครับลุงได้ครับรับทราบครับ
แท็กเลยต้องแท็กทุกคน
แท็กนี่งบประมาณเท่าไหร่
ไม่มีขาด
ตอนนี้2 ล้านไม่รู้ขึ้นไปเท่าไหร่แล้วอะ
หนักอยู่ หนักเลยแหละ
ถ้าเราจะอุ้มมาอาวุธมันหายต้องมีแท็ก
ครับลุง อันก็ตามนั้นก็เป็นอย่างที่บอกก็ค่อยๆไปทีละอย่างแล้วกันจะได้ไม่เยอะเกินเพราะว่าตรงนี้ของเวลาจะทำแต่ละอย่างมันปัจจัยมันเยอะอะฉะนั้นก็อย่างแรกที่สำคัญเลยคือไอ้สกอร์ต้องไปรับที่ไหนก่อนนะครับลุงที่ทุกวันรับได้ครับ
อ๋อรู้แล้วครับพี่รู้แล้ว
ตรงห้องน้ำ
รู้กันหมดแล้วใช่ปะ
หลังกระดาษเหลือง
ไม่ยังไม่รู้เลยยังไม่รู้เลย
หลังกระดาษเหลือง
ไม่มีหลังกระดาษเหลืองแล้วก็มันมีที่ของน้องหน่วยด้วยที่ขึ้นไปรับใบ A ได้ มีคนพอรู้อยู่ อุ้ย
ที่อะไรวะเนี่ย
ที่อะไรวะ
พี่เอ็กซ์อะดิ
อยู่บนหัวกูแน่นอนพี่เอ็กซ์อะ
เนี่ยบอยเอ็กซ์เนี่ยไอเฉินมันจะเอาใบ
ได้แล้วครับลุงได้แล้วครับพี่เอ็กซ์
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วครับได้แล้วครับใบเดียวครับเพราะว่ามีกล่องเดียวที่เหลือเดี๋ยวผมให้คุณเลืองเปิดให้ ที่เหลือผมค่อยๆเอามาแลกได้ใช่ไหมครับลุงแต่ว่าผม
ใช่ใช่ใช่
ทำไงครับ
เขาไม่ปล้นหรอกเขาไม่ปล้นของพวกกาชาหรอก
อ๋อของกาชาเขาจะไม่ปล้นใช่ไหมครับ
ใช่เขาไม่ปล้นเขาไม่ปล้น
โอเคครับโอเค
ก็คือเสียงอะไรอ่ะ
ก็ตามนั้นเลยเพื่อนเป็นอย่าเพิ่งรีบเปิดตัว เอาเป็นว่าใครจะซื้อกาชาก็เอาเท่าที่ไหวแล้วก็รีบเปิดกาชาไซส์เสร็จแล้วก็ลองทำของดูแล้วเดี๋ยวขาดเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ลองเอาดูว่าที่แล้วเดี๋ยวพี่ช่วยเติมเพิ่มเข้าไปให้
แล้วถ้าฟาร์มอ่ะถ้าฟาร์มต้องไปฟาร์ม
ถ้าฟาร์มพี่ว่าน่าจะเหนื่อยหน่อยเลยอะ ได้อยู่แต่ต้องช่วยกันฟาร์มอะไม่งั้นคนเดียวไม่ไหว
ต้นนะ
ฟาร์มอ้วกแน่
ล็อกรถยังฮะ
ดึงกุญแจรถเดียว
แน่นอน ไม่ต้องดึงกุญแจกด L ล็อกได้เลย
พารถเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้ลุงให้รถมาคันหนึ่ง
ชมวงด้วยนะเว้ย
เนี่ยมันล็อกไม่ได้
ปรับเป็น normal
อยู่วงด้วย
ปรับเป็น
รู้อยู่ครับเพื่อน
ปกติด้วย
ก็ตามนั้นเพื่อนเป็นไปได้ก็ค่อยๆเริ่มเลยจะได้ไม่ช้าใครต้องไปรับใบเกตใบอะไรอ่ะก็เริ่มเลยแล้วจะเติมกาชาก็เคลียร์เลยแล้วก็รีบเปิดกาชาจะเปิดกาชาเปิดที่ AFK ตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้เลยดีสุด กาชาได้ใบเกตครับใบเกต C
มันก็ไม่ได้เยอะมึงต้องรับไปยังไงก็ต้องรับเพิ่มไป
ต้องรับเพิ่มครับแต่ถ้าเกิดดวงดีหน่อยได้เซนโตโน่ก็เอาเซนโตโน่ไปขาย กาชาซื้อได้ครั้งเดียวนะกาชาคนที่มาใหม่ซื้อได้แค่ครั้งเดียวฉะนั้นเป็นไปได้อย่าเพิ่งรีบซื้อทุกคนนะเดี๋ยวเพื่อนพี่ขอเช็คของพี่เองก่อนว่าพี่จะซื้อเพิ่มอีกเท่าไหร่เดี๋ยวฝากซื้อไปด้วย ไม่ใช่ต่อพี่เอ็กครับโพสทวิตเลยลองโพสทวิตหาเลยครับว่าพี่เอ็กจะขอซื้อกาชา ผู้เล่นใหม่ แวนมาลีน แวนมาลีนตัวคอนวะ
เขาเปิดอยู่นะ
ขาย BM ครับ เติมกระชา
ไอ้สัตว์ได้เหรอ
เอ้ยนี่ก็ไปถามได้เหรอ
ลำบากหน่อยนะเว้ยถ้ามาเริ่มกันใหม่ ลำบากหน่อย
เติม10 ลูกแล้วกัน
ก็ดี10 ลูกก็ได้เซฟโล10 คันโอเคอยู่
ได้แค่นี้พี่เติมได้แค่นี้
รีบบอกพี่เฉินทำดักแชทหน่อยดิ
แล้วพันลูก
เออไม่ใช่ดักแชทไหม
กาชารถมันเลือกผู้หญิง
แชทแล้วดิดักแชทเราเหมือน
แค่เหมือนเดิม
ดักแชทเรา
DWLG ดักแชทเราเลย
เดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมเองพี่เดี๋ยวผมเอง พูดอะไร
DWLG
ไม่มีโทรศัพท์อ่ะ
ใส่เบอร์ตัวเองไว้เลย
เข้ามาแล้วพิมพ์ไว้แล้ว
เมมเบอร์กันไว้แล้วกันเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวกูโทรหา
แล้วเราไปที่อำนวยก่อนป่ะไปแลกเอาใบเกรดเอก่อนป่ะ
ไม่มีรถแต่ดิมีรถ
ไม่น่า
แต่เราไม่พาวลุงให้รถมาคันหนึ่งเดี๋ยวไปพาวก่อน
พอไม่ใช่หรอมัน
มีเมื่อกี้น่าจะพอละมั้ง
พอแล้วพอแล้วผมว่าพอแล้ว
เพราะเมื่อกี้กูไอ้สมิธอะไปเจอคนขับรถคว่ำตายกูเลยขโมยรถเข้ามา
มีคันหนึ่งกูว่างหนึ่งไปได้
คนตาย เรามีรถไอ้นี่นั่งได้เยอะอยู่ไม่ใช่หรอ8ที่นั่งป่ะ
รถคันนั้น
ไอ้หกที่นั่ง
กูยังล็อกรถไม่ได้เลยเนี่ยทำไงดีวะไอ้เปรมขับดิ
เออ
ไปแลกตรงไหนอ่ะ
อ๋อตรงกลางตรงกลางตรงไอ้เนี่ยตรงหอดูดาวอ่ะ
กูเลือกโรงเรียนไม่ได้นะเว้ยเปรม
ใช่เหรอ
เอาแล้วแหละจีน่า
มันบอกว่าหมดโควต้า
บาได้ด้วย
สเปคบาร์ค้างแม่งไม้ลำเต็กแน่เลย
พี่สมอยู่ไหนวะ
หมดแล้วนะ
พี่สมอยู่ไหนอะ
พี่สมเหรอครับ
ไม่อยู่หรือเปล่า
ในบ้าน
ยิงปืนอยู่บนบ้านยิงปืน
บนบ้าน
พี่บิลลี่มาโอ้ไปละ
คิดถึงเลย
อารมณ์แบบบิลลี่มาไปดี
บิลลี่มาไปละ
โอ้เศร้าๆไม่ขอตังค์เพื่อนขออาวุธเพื่อนเลยอะ
ขอตังค์อีกแน่ โอ้โห กูยังไม่ได้เลย
โทรไปเลยพี่โทรไปเลยพี่ เบอร์เอาเบอร์ป่ะ
ในมีแล้วมีแล้วมีแล้วแซวเฉยแซว
เนี่ยบิลลี่มันไปไล่ขอเลยทั้งเมืองที่รู้จักอ่ะ
เจ้าอยู่ไผเจ้าอยู่ไสเจ้าอยู่
ใครไม่ได้เลยดิ
เอ้ยเดี๋ยวพาไปจำใครไม่ได้อะคนเก่าๆเยอะอยู่
จำกันได้แล้วเอา
จำได้จำได้ขอตังค์หน่อย
มันดับเครื่องรถไม่ได้เหรอ
เจ๊อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ครับน้อง
ไหนเนี่ย
ต้องลงอย่างเดียวใช่ไหมมันดับไม่ได้ใช่ปะ
อยู่นี่ไม่เห็นเหรอ
สวัสดีครับ
ปากค่อนข้างดำนะ
ใคร ปากเจ้นะ
เออดี
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คือ
เฮ้ยกูเจอคน
มันรับได้วันละเท่าไหร่อ่ะไอ้นั่นอ่ะ
กูเจอคน
ที่
เกตเหรอ
50ครับพี่เปรม
ไม่ของที่อำนวยอ่ะ
อ๋อรับได้วันละครั้งครับ24 ชั่วโมง
แต่ตอนนี้
ครับรู้ไหมตรงไหน
บอกไว้ก่อน
ตอนนี้ไม่มีข้าวไม่มีน้ำ
เออเดี๋ยวช่วยเกตเดี๋ยวช่วยเกต
ข้าวกับน้ำต้องไปซื้อใช่ไหม
เราไปไกล
ร้านที่เรางัด
เกตไงเดี๋ยวช่วยเกต
ร้านที่เรางัดที่นู่นอ๋อได้โอเค ต้องซื้ออะไรนะสัน
เพราะว่าเกต
อันนี้คือแยกย้ายแล้วใช่ไหม
มึงก็ไปหาฟาร์มก่อน
เดี๋ยวผมไปรับของ
ย้ายได้ไหมเดี๋ยวว่าเที่ยงคืนมัน รีประเทศอะ
ที่ไหนอะ
ต้องคืนรถ
ไม่รู้เหมือนกันครับว่าตรงไหน
ไปเกตนี่ไงไปต้องหอดูดาวไหม
เอาให้ได้
หอดูดาวอ๋อหอดูดาว
ขึ้นมาคนขึ้นมาคนมาขึ้นมาคนมา
หอดูดาวหอดูดาว
พี่บิลลี่ไปพี่หอดูดาวไปรับเกตก่อนพี่ประเทศจะนี่แล้ว
ขึ้นมาคนนึง
พี่บิลลี่อยู่เปล่า
อยู่แป๊บนึง
เออไม่ทุกเฮียครับเฮียต้องให้ทุกคนอ่ะเฮียต้องให้ทุกคนไปหาน้องนวยก่อนนะ
ไปหาน้องนวยก่อนเลยพี่เนี่ยไปหาน้องนวยก่อนเลยอย่างแรกไปเลยดูเลย
น้องนวยผมจะอธิบายก่อนหาน้องนวยได้วันละรอบครบ24 ชั่วโมงจะหาได้อีกรอบ
24 ชั่วโมงนะไม่ใช่มีเที่ยงคืนเลยนะ24 ชั่วโมงที่เรา
24 ชั่วโมงคือจริงๆนะ